สวัสดีค่ะ วันนี้ Happy ทำอาหารกับ AJ Boon Family จะพาทุกๆคนมาทำกินง่ายๆอีกเช่นเคยนะคะ ข้าววันนี้เราจะมาทำผัดเผ็ดปลาดุกทอดกรอบนะคะ เดี๋ยวมีวัตถุดิบอะไรมั่งเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ค่ะ ก็จะมีปลาดุกนะคะที่เราหั่นเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ ล้างน้ำเกลือนะคะ เครื่องปรุงนะคะ ก็จะมี ซีอิ๊วขาว ซอสหอย น้ำปลา พริกแกงนะคะ น้ำตาลปี๊บแล้วก็ผงปรุงรสนะคะ ค่ะ มีพริกสดนะคะ ก็จะมีพริกชี้ฟ้าแดง พริกใหญ่นะคะ กระชาย พริกไทย พริกไทยเม็ดนะคะ แล้วก็ ใบมะกรูด ใบกะเพรานะคะ ใบกะเพราเราจะเด็ดไว้นะคะ ตัวนี้สำหรับเราจะทอดนะคะ ไว้โรยหน้ากับปลาดุกของเรานะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเราติดเตานะคะ เดี๋ยวเราจะทอดปลารอเลยนะคะ เราจะทอดปลาก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวเรารอให้น้ำมันมันร้อนนะคะ เราจะนำปลาลงมาทอดค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรานำปลาดุกของเราลงหม้อเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรารอให้อีกด้านหนึ่งสุกก่อนนะคะ เราถึงจะกลับนะคะ ค่ะปลาดุกของเราได้ทอดกรอบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำขึ้นนะคะ แล้วพักไว้ เดี๋ยวเราจะไปทำ ผัดเผ็ดปลาดุกกันเลยนะคะ วัตถุดิบของเราได้หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปผัดปลาดุกของเราเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรานำพริกแกงของเราลงมาผัดก่อนเลยนะคะ ค่ะ เราผัดพริกแกงของเราให้ออกสีสันนะคะ เราใช้ไฟกลางก่อนนะคะ เพื่อให้พริกแกงของเรามีกลิ่นหอมนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเติมเครื่องปรุงลงไปเลยนะคะ น้ำปลานะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำตาลปี๊บค่ะ ผงปรุงรสค่ะ ซอสหอยนะคะ เดี๋ยวน้ำเปล่านะคะสักเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะผัดนะคะให้เครื่องปรุงของเราเข้ากันเลยนะคะ น้ำซอสของเราให้มันได้ออกหวานออกเค็มนะคะ ค่ะน้ำซอสของเรางวดได้ที่แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะ ใส่กระชายนะคะ พริกไทยอ่อนนะคะ ใบมะกรูดค่ะ แล้วก็พริกนะคะ ตามด้วยใบกะเพรานะคะ ค่ะ ปลาดุกทอดนะคะที่เราทอดทิ้งไว้นะคะเราจะนำลงไปผัดเลยนะคะ ค่ะเป็นไงคะหน้าตาของผัดเผ็ดของเรานะคะใช้ได้แล้วนะคะรสชาติเนี่ยออกหวานออกเค็มนะคะ ค่ะเป็นอันเสร็จนะคะเสร็จแล้วเราก็จะโรยนะคะ ด้วยใบ กะเพราที่เราทอดไว้นะคะ ค่ะเป็นอันเสร็จนะคะเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟเลยค่ะ ค่ะผัดเผ็ดปลาดุกทอดกรอบของเราได้เสร็จแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ หน้าตาดีดีนะคะ หน้าตาดีน่ากินมากเลยนะคะค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมไปพร้อมๆกันนะคะว่าจะอร่อยเด็ดแซ่บแค่ไหนนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมนะคะที่เราจะดื่มน้ำให้เพียงพอในแต่ละวันนะคะค่ะ เดี๋ยวมาดื่มน้ำกันก่อนนะคะ ค่ะ ชื่นใจมากเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมนะคะ ว่า ผัดเผ็ดปลาดุกของเราจะอร่อยแซ่บแค่ไหนนะคะ เขาจะกรอบมากๆเลยค่ะ แล้วก็จะมีสมุนไพรนะคะ มีกระชายนะคะ มีกระชาย มีพริกไทย มีกระเพรา แล้วก็ มีพริก เรามาชิมนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ Very nice นะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ เยี่ยมเลยนะคะ นี่คือใบมะกรูดนะคะ แล้วก็จะเป็นใบกะเพราทอดกรอบนะคะ เป็นสมุนไพรบ้านๆเรานะคะ ดีต่อร่างกายทั้งนั้นเลยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมลองไปทำทานดูนะคะ ทำกินง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยากอะไรเลยนะคะ ใช้เวลาก็ไม่นานนะคะ จะนานก็แต่ช่วงที่เราทอดปลาแค่นั้นเองค่ะ ใช้ได้นะคะ ยังไงก็ลองไปทำทานดูค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ คลิปของ AJ Boon Family ได้จบแล้วนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของ AJ Boon Family แต่ถ้าผิดพลาดประการใดนะคะ ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แต่ถ้าชอบนะคะ ดูแล้วเพลินนะคะ สร้างความเพลิดเพลินให้ ก็อย่าลืมนะคะที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ AJ Boon Family ค่ะ Thank you for watching my video and click like. I hope you enjoy with your food. If you like and happy, please subscribe. Thank you. See you for next video. Bye.